ตัวหนังสือเองตัดแปลว่า Death Note สุดท้ายมาบรรจบตัวคาตาคานะ มุนใจวนไปมัมนมวนไปเบาหวานยังต้องอายจีตุ๊ดแอมไปไปหรือก็แสนอร่อยแต่ตังไอ้เจ้าไร
จงรู้ให้รางวัลคาคีราจะเป็นคืนแรงและลัดปังยิงไปสองนาแล้วยังวนไปแล้วเองลงเนื้อพิทักษ์ทัน
เรามาเรียนสังเคราะห์แสงดีกว่า
เรา
แต่แอปเปิลหรือแต่แอปเปิล
เฮ้ยไอ้ไรมันหิวแสงมันเลยไปยืนสังเคราะห์แสงตากแดดจัดจนตาแดงท่าทางจะเสพกันขนาดโตอีกที่จึงเปลี่ยนที่ค่อยๆเดินเข้าไปอีกเหมือนเพราะว่าแสงมันมากมีดูรันแรงเงาแต่ก็ดีสลิมปีเนียนแอบตามสัตว์ตามมายืนกลางใจแทนแฟนก็ยังแอบตามแล้วนี่เมื่อไรเองจะถึงไรยัดอามินเข้าไปในจอระบายวันอาทิตย์ปิดไทยนี่จะสแก
กูสะดุ ให้ภาพมันเล่า กระดาษปากกา กูดูไม่รู้เรื่อง
แสงก็แสงมากเกินไปดันเป็นผีมาเลย